สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานี ดิฉัน นางสาวจิรวรรณสุขคุ้ม
กับผมนายธนาวุฒินุ่นรอด
ดิฉันนางสาวจันทรัตน์หลางวอดค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ค่ะ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์เลี้ยงเพื่อศึกษาวิธีการเลี้ยงของปลาดุก เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สามารถทำเป็นอาชีพเสริมนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสารเคมี เพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นแหล่งการเรียนรู้แก่ผู้ที่สนใจค่ะ
ความรู้ที่ได้จากการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาดุก การให้อาหาร และรู้ถึงระยะเวลาในการเลี้ยง อีกทั้งได้รู้ถึงการแปรรูปและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากปลาดุก อีกทั้งยังได้รู้จักความขยันอดทน อดออม รู้จักความพอเพียงครับ
การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์เป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ อีกทั้งยังได้ใช้ผลผลิตที่มีในชุมชนหรือครัวเรือน เพื่อใช้ในการสร้างอาชีพเสริมค่ะ และการที่เราได้นำความรู้ที่เราได้จากการเลี้ยงปลาดุก ไปเผยแพร่สู่ครอบครัวและชุมชน เพื่อที่จะพัฒนาเศรษฐกิจให้ชุมชนดีขึ้นนะคะ แล้วก็การที่เรามีปลาดุกไว้เลี้ยง แล้วก็กินเอง เราสามารถแบ่งให้เพื่อนบ้านได้ด้วยค่ะ และอีกทั้งยังส่งเสริมวิถีชีวิตของชุมชน และสร้างรายได้เสริมให้ครอบครัวด้วยค่ะ